สวัสดีค่ะ มาพบกับโบในวิดีโอใช้แล้วชอบประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปีนี้เดือนกุมภาพันธ์มีถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เย้ ดีใจด้วยกับคนที่เกิด ยี่สิบเก้า กุมภาก็ได้ฉลองวันเกิดในวันที่ตรงกับวันเกิดจริงๆของตัวเองแล้วนะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ รู้สึกว่าจะมีปัญหาผิวนะ แล้วก็เป็นเดือนที่รู้สึก ว่าฮอร์โมนของตัวเองเนี่ยมัน พุ่งพล่านมากกว่าเดิม คือฮอร์โมนเพศชายนี่แบบเยอะมากกว่าเดิม แล้วก็สิวขึ้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้คือแบบวนเวียนมาที่เดิมอ่ะ บางทีเราก็อยากแต่งหน้าเนาะ แต่ว่าการแต่งหน้าบ่อยๆทุกวันสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่โอเค คือมันเป็นการกระตุ้นให้สิวของเรา มันอักเสบมากขึ้น หรือบางครั้งก็ทำให้เราแบบ มันผิวไม่ได้พักเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็เกิดการมีสิวมากขึ้น สำหรับคนที่เป็นสิวนะโบแนะนำเลยว่าให้แต่งหน้าน้อยๆ หรือถ้าเลือกได้ก็คือไม่ต้องแต่ง สกินแคร์กันแดดจบนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ออกไปเผชิญโลกภายนอกเอาล่ะมาพูดถึงเรื่องสิว ในเดือนที่แล้วเนี่ยโบก็ได้ลอง ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือของ Cetaphil นะคะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับล้างหน้าผิวบอบบางเป็นสิวง่ายสารพัดปัญหาผิวโบสอยมาเป็นขวดใหญ่เลยนะคะ ขนาด สี่ร้อยหกสิบ มิลลิลิตรค่ะ ตัวนี้นอกจากจะช่วยในเรื่องของการ ทำความสะอาดผิวแล้ว โบเอามาใช้อะไร เอามาใช้ในการล้างเครื่องสำอาง วันนั้นมันเป็นวันอะไรที่แบบบังเอิญว่าที่เช็ดเครื่องสำอางหมด ทั้งแบบน้ำล้างหน้าแบบครีมแบบ oil อะไรทุกสิ่งแบบหมด แล้วลืมซื้อ โบก็เลยโอเค ฉันจะเอาอะไรล้างเครื่องสำอางดี ก็เลยคิดได้ เฮ้ย Cetaphil น่าจะใช้ล้างเครื่องสำอางได้ โบก็เลยปั๊มปั๊มมาสองปั๊ม เสร็จปุ๊บก็ชโลมให้ทั่วใบหน้าเสร็จแล้วก็ลูบไล้วนวนวนไป เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาสำลีชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดออก ปรากฏว่าโอ๊ยมันได้ผล แล้วความรู้สึกของโบหลังจากการใช้ Cetaphil ตัวนี้ก็คือหน้าตัวเองความชุ่มชื่น ตรงที่เป็นสิวลอกๆก็รู้สึกว่ามันจะไม่ลอกแล้วมันจะช่วยในเรื่องของความลอกความแห้งด้วยนะคะ ก็เลยประทับใจ Cetaphil ตัวนี้ คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแล้วก็มีหลายคนพูดถึงเหมือนกันนะคะ ไปลองใช้ดูคนที่แบบเป็นสิวเอยคนที่มีปัญหาผิวต่างๆนะคะ ไปลองดูตัวนี้รู้สึกจะมีขายที่ drugstore บูธแล้วก็พวกวัสันด้วยนะคะ ลองเข้าไปดูได้เขามีขนาดเล็กแล้วก็มีขนาดใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเออมันดีอะใช้ล้างหน้าแต่คนที่แบบว่าจัดเต็มหน้าจัดเต็มหน่อยทุกสิ่งอย่างคือแบบหนามากตัวนี้มันจะไม่โอเคคือถ้าคุณแต่งหน้าเบาๆบางๆแล้วต้องการใช้เครื่องสำอางที่อ่อนโยน Cetaphil ช่วยได้ที่สองตัวนี้จะเป็น primer นะคะ คือ YSL Top Secret Instant Moisture Glow ตัวนี้เนี่ยที่จริงแล้วเขาจะเป็นสกินแคร์ ตอนแรกโบก็ เห็น เอ่อยูทูบเบอร์เมืองนอกเขาใช้แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยตัวนี้นะมันดีมากสำหรับคนที่หน้าลอกสำหรับคนที่หน้าไม่ชุ่มชื้นแต่ว่าอยากจะแต่งหน้าโบก็เลยเฮ้ยลองดีกว่า ปรากฏว่าสั่งมาแล้วแล้วแบบชอบมากคือมันเป็นเนื้อ สีขาวขุ่นนะคะวิธีการของโบก็คือจะบีบไปที่ฝ่ามือก่อนนะคะ คือใช้ไม่เยอะหรอกประมาณนี้นะคะเสร็จปุ๊บก็ลูบไล้ จะรู้สึกเลยว่ามันให้ความชุ่มชื่นแล้วก็มันเคลือบผิว กลิ่นหอมเล็กๆนะคะ signature ของเขานั่นแหละนะ ก็รู้สึกเลยว่าทา primer ตัวนี้เสร็จปุ๊บต่อด้วยรองพื้นมันเนียนมากคือมันรู้สึกเลยมันเฮ้ยเนียนจริงๆแล้วให้ความชุ่มชื่นด้วยโบก็เลยชอบนะคะก็เลยจัดไปเลยใช้แล้วชอบนะตัวนี้มันแบบให้ความรู้สึกที่สกินแคร์ด้วยแล้วก็ เป็น primer ด้วยโบก็เลยคิดว่ามันก็โอเคนะ ตัวนี้เนี่ยขนาด สี่สิบมิลลิลิตรนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะแบบแพงแพงสักหน่อยหนึ่งโบได้มาในราคาประมาณ สี่สิบห้ายูโรนะคะก็ตกประมาณพัน พันหก พันหก แต่ถ้าคุณมองหาพวก primer ที่บำรุงด้วยที่ช่วยปกปิดรูขุมขนด้วยที่ลงรองพื้นไปแล้วเนียนเป๊ะก็นี่เลยค่ะ ไอเทมที่สามจะเป็น blush on นะคะเพิ่งสอยมาแต่วันนี้ก็ทามาด้วยจะเป็นโทนส้มส้ม glow glow สีส้มอิดหน่อยๆนะคะของ NARS ค่ะชื่อสี Luster โอ้โหเพิ่งสอยมาแต่แบบชอบมากสีเนี้ยแบบมันใช่เลยโบว่าทาได้กับทุกสีผิวเพราะว่าสีนี้นะมันเป็นสีที่ อธิบายไม่ถูกอะไปดูเอา ทาแล้วแบบรู้สึกเลยว่าแบบดูสุขภาพดีดูเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะโบเนี่ยชอบทาลิปสติกช่วงนี้โทนส้มแล้วก็โทนน้ำตาลอมส้มอย่างเช่นวันนี้เนี่ยค่ะแล้วมันเข้ามากเป็นโทนเดียวกันนะคะ คือเหมาะมากเลย เดี๋ยวกะจะไปสอยสีอื่นๆตามมานะคะของ NARS แล้วแบบ blend ง่ายคือไม่ต้องเป็นโปรก็ blend ก็นะแบบเอ้ยอธิบายไม่ถูกสีสวยมากไอเทมที่สี่ตัวนี้จะเป็น YSL Baby Doll Kiss and Blush นะคะ คือสีนี้นั่นเอง โบเคยใช้ใน tutorial ก่อนหน้านี้นะคะ ไม่เชิงเป็น tutorial ตอนนั้นจะเป็น tag นะคะ tag แปรงห้าอันฉันก็สวยได้ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวโบจะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ไปดูกันเนาะ จะได้ดูว่าเออโทนสีเป็นยังไง พอโบแต่งออกมาแล้วเป็นยังไง ตัวนี้นะคะคือเบอร์แปดเขามีทั้งหมดเยอะมากประมาณสิบกว่าสี แล้วโบมีสีเดียวอะคือใกล้จะหมดแล้ว เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปสอยสีอื่นมาสักหน่อยนะคะ พอดีเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของโบด้วยก็เลยคิดว่าจะสอยอะไรมาสักหน่อย แล้วก็เป็นรางวัลให้ตัวเองวันเกิดตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะไปสอยสีอื่นมา ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบจิ้มจุ่มนะคะ เวลาเปิดออกมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วเวลาที่ทาลงไปเนี่ยโหง่ายมาก แต้ม tap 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 blend ง่ายนะคะ ไม่ต้องรีบ blend เลย คือมันไม่ได้เซตตัวเร็วมากนะ พอเราแตะแตะปุ๊บ ปิดนะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว blend blend เนี่ย คือมันเพิ่มความเข้มความอะไรได้ แล้วแบบ blend ง่าย แล้วให้สีติดทนนานวันนี้ก็ทามา โบวันนี้ทา ตัวนี้ทา ตัวนี้นะคะ เป็นพื้น เสร็จแล้วก็ทา NARS Luster ทับอีกทีหนึ่งก็เลยจะได้สีโทนประมาณนี้พีชอมส้ม แล้วทาแล้วแบบสุขภาพดี ติดทนนานมาก ไอเทมสุดท้ายเนี่ยก็ติดทนนานไม่แพ้กัน แต่ว่าตัวนี้ราคาจะแบบถูกกว่านิดนึงนะคะ ตัวนี้คือ Beauty Cottage Sweet Tint Gloss นะคะ รุ่นนี้สีโทนชมพูค่ะ ชมพูกุหลาบ ทาแล้วก็จะเป็น gloss นะคะ แต่ว่าจะเป็น tint สี แล้วตัวนี้แบบติดนานโอ้ นานมาก เป็นของถูกเลยดีอีกตัวหนึ่งของ Beauty Cottage นะคะ ตัวนี้เขาส่งมาให้โบลองแต่โบก็ชอบมากเลยนะ คือถ้าไม่ชอบจริงๆจะไม่บอกกันเลยนะว่าชอบ คือมันเป็นสีที่แบบทาแล้วดูให้ริมฝีปากสุขภาพดีมากนะคะ สีประมาณนี้แล้วโบแบบเฮ้ยไม่ไหว คือถ้าใช้ดีขนาดนี้ต้องบอกต่อนะชอบมากๆเลยโบได้มาสองสีนะคะ อีกสีหนึ่งเป็นสีชมพูอ่อน แล้วตัวนี้เป็นสีชมพูกุหลาบ ก็ชอบทั้งสองสีติดทนทั้งสองสีนะคะ ถ้าใครมองหาแบบราคาที่โอเคร้อยกว่าบาทแล้วได้ของดีราคาถูกแล้วแบบติดทนไปลองดูได้ที่ Beauty Cottage ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย